เริ่มแล้วนะจ๊ะบาร์บีคิวหลานสาว สองหลานนะฮะนี่ ดูดิ กุ้งอันนี้กุ้งมังกรบ่ <laughs> กุ้งลายเสือแล้วก็ปลานิลลูกชิ้น ฮอทดอก นี่โอ้ยหลานสาวเขาก็สวยแท้ กับวิวบรรยากาศสวยๆนี่น้องฝ้ายนี่น้องหมวย มากัน6 คนนะฮะ ท่ามกลางบรรยากาศวันนี้คนไม่มีดูดิ เตาว่างเลย เพราะว่ามันเป็นวันธรรมดานะฮะคนจะเยอะก็เฉพาะวันอาทิตย์เสาร์อาทิตย์นะฮะ แต่ทะเลสวยมากคลื่นแรง ตอนนี้เป็นเวลา4 โมงด้วยพี่น้อง4 โมงฮ่องกงก็เป็นเวลาเมืองไทยของเรา3 โมง
งามกว่าอีก
ย่างนะฮะ ครับ ร้านเช้าไข่เซ็กซี่วะ เซ็กซี่นะภูเขาลูกนั้นสวยมาก แต่คนหน้าตาดีเด้อแต่ละคนเนี่ยนะ ร่วมด้วยช่วยกันนะจ๊ะ
ยกอันนี้ขึ้นก่อนลูก
ไฟแรงบ่ลูก ครับผมทะเล บรรยากาศทะเล วันนี้หลานๆเขาหยุดกันก็เลยชวนกันมาบาร์บีคิวเล็กๆน้อยๆ ดูดิภูเขาลูกนั้นสวยมาก แต่บรรยากาศดีนะฮะเนี่ย อาบแดด เล่นน้ำทะเล ภูเขาสวยๆ
เอาบางๆนะ
ไฟมันแรงไปเหรอ ไฟมันแรงนะฮะ โอ้ยเพื่อน ฝูงบินต่ำบอกเพื่อนเอิญ ฝูงบินต่ำ ได้ละได้ละ
เออมาเลี้ยวเหี่ยวอ่ะ
ใช่เพราะว่าพวกนี้อ่ะเขาถ้าย่างของเขาชอบมาอย่างนี้แหละเขาไล่เอา ก็มีลูกชิ้นผัก
ไม่ได้บอกกัน
ดูบรรยากาศ โอ้ยหอน <laughs> หลบมุมถ่ายคลิปแป๊บ นี่นะฮะ
เขาเดือกท่านเขาเดือกน้องคืนอยู่คนละที่หา
ขึ้นยิ่งค่ำก็ยิ่งแรงเด้อครับ ภูเขาลูกนี้สวยมาก เดี๋ยวให้มันประมาณ5 โมง 6 โมงก็จะไปตรงโขดหินนะฮะจะหาถ่ายคลิปถ่ายภาพเล่นๆ นะฮะ ก็มากันแค่นี้นะฮะ พอดีเลยคนไม่เยอะครอบครัวปิกนิกครอบครัว สบายสบาย สีชมพู นี่ เริ่มแล้วนะฮะ โอเคนะฮะ สวัสดีครับ